สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสะเทือนใจทหารผ่านศึกชาวต่างชาติเกิดอาการ พี ที เอส ดี ปืนฉีดน้ำกระตุ้นฝันร้ายในวันเทศกาลสงกรานต์ที่หลายๆคนต่างสนุกสนานแต่ใครจะคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ย้อนไปกระตุ้นความทรงจำอันเลวร้ายของใครบางคนเข้าโดยไม่ได้ตั้งใจจนกลายเป็นความผิดปกติทางจิตที่เกิดขึ้นหลังจากผ่านเหตุการณ์รุนแรงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายหรือเผชิญความเครียดขั้นสูงจนเป็นบาดแผลทางใจอย่างอาการ พี ที เอส ดี โรคเครียดภายหลังภยันตรายล่าสุดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อนิโคล่าวินเซนโซหนุ่มกู้ภัยได้ออกมาเล่าเคสทหารผ่านศึกที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งและแพนิคหลังได้เห็นปืนฉีดน้ำเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมาผมได้เจอเคสที่อยากจะมาแชร์ให้เราชาวกู้ภัยไทยและทุกๆคนได้อ่านกันนั่นก็คือเคส พี ที เอส ดี ที่บ้านเราเรียกกันว่าความผิดปกติที่เกิดหลังความเครียดที่สะเทือนใจหรือหลังจากเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั่นแหละครับได้รับแจ้งว่ามีคนเป็นลมบริเวณซอยบางลาผมและพี่ๆวิ่งไปตรวจสอบสิ่งที่เจอคือชายชาวต่างชาติมีอาการหายใจเร็วตัวร้อนระหว่างที่ผมเดินเข้าไปเขาก็ยื่นบัตรให้ผมบัตรใบนั้นก็คือบัตรประจำตัวทหารผ่านศึกของทหาร ยู เอส ผมเลยถามเขาไปว่าคุณกำลังแพนิคอยู่ใช่ไหมผู้ป่วยก็ตอบกลับมาว่าใช่ได้โปรดช่วยผมเลยพยุงเขาออกมาจากบริเวณคนพลุกพล่านแล้วนำขึ้นรถทันทีผมถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ทำท่าปืนยิงไปรอบๆผมเลยถามกลับไปว่าปืนฉีดน้ำเหรอผู้ป่วยก็พยักหน้าผมเลยตัดสินใจให้รถศูนย์หนึ่งขับออกไปจากบริเวณนั้นและนำส่งโรงพยาบาลระหว่างนั้นผมก็ได้รู้ตัวแล้วว่าตัวกระตุ้นอาการก็คือการที่เห็นคนใช้ปืนฉีดน้ำฉีดกันใช่ครับปืนฉีดน้ำที่เราเล่นกันนี่แหละมันไปกระตุ้นภาพจำของสงครามที่เขาเคยผ่านมาและได้เห็นคนล้มตายต่อหน้าเป็นจำนวนมากผ่านไปสิบนาทีผมเลยตามเขาไปดูอาการสิ่งที่เห็นคือผู้ป่วยนั่งอยู่หน้า อี อาร์ ล้อมไปด้วยพี่ๆตำรวจและอยู่ในอาการกระวนกระวายพี่ๆกู้ภัยและพี่พยาบาลแจ้งว่าเขาเกิดอาการอาละวาดและอยากที่จะจบชีวิตตัวเองผมเลยเข้าไปนั่งคุกเข่าอยู่ในระดับเดียวกันกับเขาแล้วถามว่าคุณจำผมได้ไหมผู้ป่วยพยักหน้าแล้วบอกว่าไม่มีใครฟังเขาเลยซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจด้วยความที่มีความสับสนทางด้านภาษาบวกกับบ้านเราไม่ค่อยได้เจอเคส พี ที เอส ดี ในชาวต่างชาติที่เป็นทหารผ่านศึกมาเลยแต่ผมได้เคยมีโอกาสอ่านและดูสารคดีในเรื่องนี้และมาเจอเคสจริงๆเลยคลิกเข้ากับข้อมูลที่มีผมเลยทำการเกลี้ยกล่อมจนผู้ป่วยยอมผมเลยทำการเกลี้ยกล่อมจนผู้ป่วยยอมรับการรักษาโดนแวเลียมไปหนึ่งปักและยาคลายกล้ามเนื้ออีกหนึ่งปักและนั่งคุยกับผู้ป่วยจนเขาหลับไป ซึ่งกว่าเขาจะหลับใช้เวลานานมาก ซึ่งทางกระทรวงกิจการทหารผ่านศึกของสหรัฐอเมริกา ได้ลงข้อมูลว่าทหารผ่านศึกในอเมริกา เสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายโดยเฉพาะโดยเฉลี่ย ยี่สิบ คนต่อวัน ใช่ครับต่อวัน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า และเป็นเคสที่รู้สึกว่าหลายๆคนยังไม่เคยพบเคยเห็น เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ได้อ่านกัน ถ้าเจอพยายามใจเย็นๆนะ ผมอาจจะเขียนดูงงๆหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ